สวัสดีครับเพื่อนๆ เอ่อผมสั่ง พี ซี บี เปล่านะครับเอ่อเป็น Preamp JC สอง ครับ ซึ่งเอ่อขออนุญาตปิดโลโก้นะครับ เพราะว่า พี ซี บี ตัวนี้เขาเขาพิมพ์โลโก้ของ เอ่อของบริษัทผู้ผลิตนะเครื่องหมายการค้านะครับ มันมันก็ดูไม่ดีที่จะเอามา เอ่อ ออกสื่อนะครับ เอ่อผมผมสนใจ วงจรนี้ที่ว่าคือหลายๆคนคงจะได้ลองแล้วแหละ แต่ว่า ผมผมอยากจะลองเล่นดูนะครับ เพราะว่ามันเป็น preamp เอ่อที่ใช้ เฟต นะครับ class A ใช้ไฟไม่ไม่ไม่สูงมากใช้ สิบห้าถึงยี่สิบ โวลต์ ซึ่งเอ่อมัน อุปกรณ์ที่มีอยู่เนี่ยในในบอร์ดเนี่ยนะครับรายละเอียดเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ย ผมก็ ไปเก็บจาก <laughs> ที่เคยสะสมไว้ที่ทำเอ่องานเก่าๆนะครับ หลายอย่างนะเอามาใช้ได้นะผมก็เลยว่า มัน ใช้งบประมาณคงไม่ไม่ไม่มากหรอกแต่ว่าตอนนี้ผมก็ลงอุปกรณ์บางส่วนไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็อย่างพวก พวก L เนี้ยก็ก็สั่งจากจาก Lazada นะครับถ้าจำไม่ผิดหรือ Shopee เนี่ยผมจำไม่ผิดแล้ว จำไม่ได้แล้ว ในประเทศนะครับมีขายอยู่ <coughs> เป็นจากแถวระยองนะครับเป็นตัวนี้แล้วก็ ตอนนี้รอรอสั่งเฟดนะครับ มาจากจีนเพราะว่า ราคาที่ผมดูแล้วที่ที่คนขายในประเทศเราอะนะครับในเมืองไทยอะค่อนข้างราคาค่อนข้างแพงขายคู่เป็นเป็นร้อยครับเนี่ยเฟดคู่ ก็ มันราคาสูงนะครับ สู้เราไปดู จาก จากจีนเนาะสั่งมาทีเดียวแล้วก็รวมกับพวกทรานซิสเตอร์ที่หายากเงี้ย นะ มันดูแล้วมันมันไม่ยุ่งยากนะครับเพื่อนๆผมว่ามันมันทำง่ายแล้วก็ อันนี้คือ เห็นว่าสวยดี บอร์ดบอร์ดก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าคนละยี่ห้อ คนละคนละผู้ผลิตนะครับแต่ว่า เท่าที่ดูแล้วประกอบออกมาก็น่าน่าจะหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็น list ที่ รายการอุปกรณ์ ที่คนขาย พี ซี บี เขาแชร์ไว้ในในลิงก์ของเขาครับ วงจรนี้เป็น ผมได้มาจาก คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาจากคนที่ผลิต พี ซี บี นี่นะครับ คนขาย พี ซี บี ไม่ได้ให้มาแต่ว่าผมก็ไปค้นค้นดูในใน Google นะครับก็ไปเจอ ของรัสเซียเขาทำไว้อันนี้อุปกรณ์ใกล้เคียงกันครับแล้วก็ ผมว่าน่าจะน่าจะใช่เลยแหละ คือ ทรานซิสเตอร์คู่นี้ก็เบอร์เดียวกัน แล้วก็ ค่า อาร์ ซี ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ก็ลองทำดูเพื่อนๆ ผม ผมว่าอยาก อยากจะฟังเสียง จะบอกว่ามันโคลนมันไม่ใช่นะครับ <laughs> เพราะว่าถ้าเรารู้จักแบรนด์นี้นะครับ บอกเลยเป็น Mark Levinson เนี่ย ถ้าเรารู้จักการดีไซน์ของเขานะครับ ผมก็เคย เคยผ่านไม้ผ่านมือแบบ มีพี่ที่เขารับซ่อมอยู่นะครับ ก็ไปนั่งดูอย่าง อย่างพวก Power Amp Preamp รุ่น พวก เอ็ม แอล ตระกูล เอ็ม แอล เนี่ย บอกได้เลยนะครับ มันก๊อปยากมาก ผมบอกให้ อุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น R หรือ C เนี่ย เขาจะแบบออกแบบมาแล้วก็ดีไซน์มาสำหรับของเขาโดยเฉพาะ ยกตัวอย่างอย่าง อย่าง Resistor นะครับ ของเขาจะมีค่า สมมุติว่าเราไปซื้อตามท้องตลาด แปดสิบสอง แปดสิบสอง โอห์มอย่างเงี้ย แต่ถ้า ถ้าของ Mark เนี่ย เขาดีไซน์นะครับ เขาจะมีจุดทศนิยม เขาจะเป็น แปดสิบสองจุดสี่ แปดสิบสองจุดหก อะไรเงี้ยครับ ถ้าเราค่าที่ไม่ตรงใส่เข้าไปนะครับ เพื่อนๆ รับรองเลยครับ เอาเครื่องวัดเนี่ย ตรวจวัดมา มาดูอ่ะ มันจะเพี้ยนเลย แล้วก็มีน้อย มีอะไรเพิ่มเข้ามา มันไม่ได้ครับ เขาออกแบบดีมาก แบรนด์เนี้ย อืม ก็ถือซะว่าเรา เราอยากได้ feeling ในการฟังนะครับ แล้วก็สนใจวงจรมากกว่า เราได้เรียนรู้ว่า เอ้ย class A ที่ใช้เป็น preamp เนี่ย มันจะให้เสียงเป็นยังไง ซึ่งผม ผมชอบพวก อืม เฟด พวก MOSFET อยู่แล้วนะครับ ก่อนที่จะมาเล่นหลอด เพราะว่าเคยสัมผัส เอ่อ เจ สี่เก้า เค หนึ่งสามสี่ ของอาจารย์กฤษดาเคยทำมานานแล้ว แล้วตอนนี้ก็ อืม อยู่ที่อีกจังหวัดหนึ่งครับ ที่บ้านต่างจังหวัด ก็เลยไม่ได้ฟังละ ชอบนะครับ เสียง เสียงพวกเฟด พวก MOSFET เนี่ย ก็คงจะต้องมารื้อฟื้น <laughs> มาติดตามด้วยกันนะเพื่อนๆนะ ตอนนี้ก็ใส่อุปกรณ์ไปบางส่วนที่มีอยู่นะครับ อืม ก็หาได้ไหม ผมไม่สนใจหรอกว่าเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็มีค่าเท่าไหร่ที่มีหาได้เราก็ใส่เข้าไป ส่วนไดโอดนี้ก็เป็น เป็น fast นะครับ ผมใส่เข้าไปแทน หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด ในบอร์ด ก็เหลือสั่ง capa heatsink นี้ก็สั่งมาแล้ว แต่ว่าของยังไม่ถึง ส่วน เฟดก็อย่างที่บอกสั่งมาจากจีนนะครับ ก็เขาขายเป็น เป็นเซตนะครับ คู่ สิบ คู่อย่างเงี้ย ราคาไม่แพง เดี๋ยวถ้าทำแล้วมันโอเค เพื่อนๆ คนไหนที่แบบซื้อ พี ซี บี รุ่นเดียวกันมาเนี่ย หรือว่าใช้เบอร์เดียวกันนะ ผมแบ่งให้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะว่ามันใช้จริงๆ มันใช้ไม่หมดหรอกนะครับ ผมสั่งมาเป็นเซต อืม ก็ ฝากติดตามต่อไปนะเพื่อนๆว่ามันจะเป็นยังไง <chuckles> ผมว่าปัจจัยหลักมันอยู่ที่เรื่องของภาคจ่ายไฟแล้วก็การเซต วี อาร์ ตรงเนี้ยนะครับ วงจรนี้นะ เนี่ยการเซต ภาคจ่ายไฟให้มัน balance กัน แล้วก็ ปรับกระแส output นะครับ เนี่ย ให้มันให้มันถูกต้องนะ ผมว่า ถ้าปรับได้ดีๆแล้วใช้อุปกรณ์ที่มันไม่ขี้เหร่มาก ผมว่ามันก็น่าจะเสียงดีนะ <chuckles> เอาเอาความรู้สึกตัวเองเขาว่า แต่ว่า อุปกรณ์บางตัวผมอาจจะไม่ได้ใช้แบบตามในบอร์ดนี้นะครับ อย่างเขาบอก สามจุดสาม เนี่ย ผมอาจจะหา สองจุดสอง มาใส่อย่างเงี้ย เอาเอาเท่าที่ สะดวกนะครับ อืม คาดว่าประกอบออกมาแล้วก็จะหน้าตาดีเหมือนที่เขาประกอบสำเร็จขายนะครับ <chuckles> ก็ก็ฝากติดตามนะเพื่อนๆ รอดูต่อไปนะ ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนที่หาอุปกรณ์เอามาเติมนะครับ น่าจะดีเพื่อนๆ ผมว่า น่าจะเป็นอะไรที่แบบเออแปลกเสียงมันคงจะ เข้าท่าอยู่นะ ผมว่า ฝากติดตามด้วยนะเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณมากครับ